สวัสดีนะครับ มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้มีเลสเจ้าพระยามหาเศรษฐี รายการที่ 7 นะครับ เป็นสร้อยป้อมสาย นะเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ใครชอบความคลาสสิกของ งานซาตินครับต้องรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลย เจ้าพระยามหาเศรษฐี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม แห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ งานซาตินเข้มๆราคาพิเศษวันนี้ 1,500 บาท ถือว่าราคาบางๆนะครับเพราะเหรียญราคาไปไกลมาก วันนี้เลสเจ้าพระยาครับ 1,500 บาทเท่านั้น นะชมความงามกันนะครับ ความสวยความคลาสสิก นี่นะครับ นี่คือเนื้อ อัลปาก้าซาตินนะครับ ในราคา 1,500 บาท สนใจครับ แอดไลน์มาที่ 098 781 5862 ใครชอบความเข้ม ความสวยคลาสสิกตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญขนาด 3 บาท เทียบไซส์ 4 บาทนะครับ งาน ซาตินเข้มๆแบบนี้ ทักทายมาครับ แอดไลน์098 781 5862 ใบหน้าหลวงปู่เสมือนจริงมากนะครับ องค์พญาครุฑสวย รุ่นนี้การันตีความสวยนะครับ จากทีมสร้างอมรนครสวรรค์นะครับ